สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Hayday ทุกๆคนนะคะ และในคลิปนี้นะ ถึงเวลาแล้วนะคะ EP ที่ 3 ของ Event Cowboy นะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นวันที่เราจะสามารถแลกอะไรได้บ้างแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปแลกเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำอีเวนต์ใหม่ที่ reload มาแล้วดีกว่านะคะ เก็บเยอะๆ แล้วก็แลกทีเดียวไปเลยนะคะทุกคน มาถึงตอนนี้นะคะ พี่ก็ได้สะสมทุกอย่างไว้เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เพราะว่าทำเสร็จแล้วก็คือไม่ได้ส่งอะไรต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะส่งของกันนะคะ วางใส่ตะกร้าไป มันก็จะ reload ทุกๆวันใช่ไหมล่ะ แล้วก็ทำไว้แบบนี้แหละ หวังว่านะคะในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำไปจนถึง 900 เลยได้หรือเปล่า จบแล้ว ตะกร้าที่ 1 จบแล้วทุกคน ปึ๊บ มาที่หมอน อ้าว มี ป๊อปคอร์น มี อันนี้ก็มี เราสะสมเราเก็บทุกอย่างไว้เยอะนะคะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะเวลาทำคลิปเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลานะคะทุกคน อย่างที่แบบถ้าจะเหลือก็อยากให้เหลือแบบน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ วันนี้แบบจะเป็นวันที่ ลงคลิปเร็วกว่าวันอื่นๆนะคะ วันอื่นๆนี่ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มปาเข้าไปนะคะทุกคน แต่วันนี้มาเร็ว อ้าว จบไปแล้ว 3 ตะกร้าทุกคน โอเค ขอให้ถึง 900 แบบ จบไปแล้วตะกร้านี้ ของไม่มีจ้า เกือบจะถึงแล้วนะ อุ้ย จบไปแล้วอีก 1 ตะกร้า เศร้าใจมาก ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ อุ้ย พี่คิดว่ามันน่าจะถึงนะ ถึงแน่ๆอ่ะ อุ้ย หวาดเสียวสุดๆเลย 26 แล้ว 48 68 เย้ เสร็จแล้วทุกคน เป็นอะไรที่ไวมาก นี่คือผลของการที่แบบเก็บของตุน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 ไว้นะคะ มีอะไรเก็บไว้หมดนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะ drop อะไรมาใช่ไหม ทีนี้ของพี่ก็แบบเรียบร้อยเลยนะคะ โห คลังเต็มมาแบบเมื่อกี้เล่นอะไรไม่ได้เลย กดอะไรก็คลังเต็มคลังเต็มนะคะ แล้วตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถึง 900 แล้ว แล้วก็รอ reset อีกพรุ่งนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโบนัสเนี่ยมันจะได้บ้างหรือเปล่านะ <laughs> หงุดหงิดอ่ะ อันเนี้ย คือถ้าเขาไม่อยากให้อ่ะ เขาไม่จำเป็นต้องไอ้นี้ก็ได้ปะ เป็นไปได้หรอ เป็นไปได้หรอ หมดรอบก็หมด ไม่สนใจอยู่แล้ว โอเค ทีนี้เราจะไปแลกของกัน <laughs> นี่เลย สาวผูกม้า Oh my god so cute <laughs> รับรางวัลไปเลยจ้า อุ้ยมันน่าจะให้แลกได้สักแบบ2อันเนาะ ทุกคนว่าไหม ต่อไปพี่จะเอาไปแลกโปสเตอร์หมายจับ นี่เลย รับรางวัลไป และพีคที่สุดก็คือแต้มประสบการณ์ 61,000 นะคะทุกคน จัด อันนี้น่าจะแลกได้ทีเดียวปะ ใช่ แลกได้ครั้งเดียวด้วยอ่ะ ถ้าแลกได้2มี level up นะเนี่ย แต่ไม่รู้บางทีมันอาจจะอัพก็ได้อะ มาดูไปพร้อมๆกัน โอ้ย level up จริง เอ้า ออสเรียลแมน <laughs> ออสเรียลแมน พี่แจ้งเตือน ใครเคยดูช่วงนี้บ้าง ยกมือขึ้น นี่เป็นแฟนตัวยงของออสเรียลแมน ดูทุกคลิป ดูทุกอย่างนะคะ เมื่อกี้ก็ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวจบไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ เลเวลเพิ่มแล้ว เลเวลเพิ่มแล้ว เฮ้ย ทุกคนเชื่อไหม ตั้งแต่อีเวนต์คาวบอยมาเนี่ย level up ไป2แล้วนะ ตอนแรก 57 มา 58 และนี่มา 59 แล้วนะทุกคน โอ้โห อยากให้มีอีเวนต์แบบนี้อีกสัก 2-3 อาทิตย์ติดกัน คงจะไปได้สวยมากนะคะ ได้มา 5 เพชรด้วย แล้วก็ได้ของมาด้วย มาดูซิว่า ตอนนี้มันจะแลกอะไรได้บ้างนะ คือพี่เองอ่ะก็คงไม่อยากได้อะไรแล้วนะคะ ครั้งต่อไปก็จะแลกนี่เลย คุกแดนคาวบอย ทีนี้ก็ ไอ้ที่อยากจะได้จริงๆก็คือชิ้นส่วนภาพต่อ โอเค จะแลกชิ้นส่วนของอันนี้ เพราะว่าหน้านี้ อ๋อ หน้านี้ก็มี แลกดีกว่านะคะ เพราะว่าจะแบบสะสมจิ๊กซอว์เพื่อที่จะแบบปลดล็อกสัตว์ในสัตว์สงวนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ของแบบต้นไม้สวยๆที่มาจากฝั่งสัตว์สงวนนะคะทุกคน โอเค เอา เรื่องยังเหลืออีกก็จะเอามาแลกอันนี้ แล้วแลกได้2ชิ้นด้วยอ่ะ โอ้ แต่ว่าตอนนี้หมวกเหลือแค่105เองทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคทุกคนตอนนี้มันแลกได้เท่านี้เดี๋ยวจะเอาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่า มันไม่มีภารกิจจะทำแล้วนะ เพราะว่าหมวกพี่ก็เก็บมาหมดแล้ว งั้นก็คงจะต้องรอเป็นพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อไปนะคะ เราถึงจะแลกได้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เอาแค่นี้ก็พอนะคะทุกคน ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้านะคะ แล้วก็โอ้โหพี่มีคลิปที่ดองเยอะมาก เดี๋ยวขอตัวไปทำคลิปตัดคลิปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย